ชมวัดเป็นที่หนำใจเรียบร้อย ถ่ายรูปมาไว้เบิ่งพี่น้องงามอีหลี อลังการ อยู่เทิงๆข้างในนั่น เสียดายเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นรูปพวกนางฟ้านางสวรรค์ อยู่เอ่อในในในวัดในโบสถ์เพิ่นน่ะเทิงๆพี่น้องงามงดงามอีหลี เป็นทองอร่ามเลย ออกมาก็สิมาพ้อเอ่องานฝีมือพี่น้องแถวนี้เขาสิเอ่อมีท่องเที่ยวหลายหม้องเด้อพี่น้องบ่แม่นแต่เอ่อแต่วัดเทิงๆนี่นะ นี่งานฝีมือ เขาสิเอามาถักผ้าผ้าไหมพรม อันนี้งานฝีมือพ่อใหญ่บอกถ่ายถ่ายว่าซั่นว่าอืมเขาเฮ็ดไว้ให้เบิ่งสีสันเป็นรูปพระอาทิตย์ อันนี้เขาเฮ็ดมาจากฝ้ายมั้งนี่ เป็นเป็นฝ้ายเนาะ เป็นฝ้ายผ้าฝ้าย มีท่องมีหม้องเอ่อท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องพู้นทางพู้นก็มีหลายหม้อง แต่ว่าต้องไปจักรยานนะพี่น้อง ต้องไปจักรยานแล้วก็มาแบบครอบครัวส่วนตัวนะพี่น้อง รถส่วนตัวสิดี ปั่นจักรยานเห็นบ่สะพาน พวกออกกำลังกายเขาสิมักขึ้นเขาเที่ยวรอบหม้องใดมีหม้องใดเขาเก่งพวกนี้เขาสิรู้เบิดหม้องใดมี ทางพู้นก็มีพี่น้อง ทางพู้นก็สิสวยงามเลยแต่ป้าบ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าเฮามาเรือ ได้กำหนดเวลาขึ้นเรือจักโมงจักโมงเขาก็สินัดเฮาก็ต้องไปให้มันทันเวลาเขา คันมาจั่งซี้มันก็โอเคได้เห็นนั่นเห็นนี่หลายกว่า เห็นบ่ไปรถไปกับครอบครัว ส่วนมากเขาก็สิไปเป็นกลุ่มไปนำหมู่ไปนำมันสิได้เห็นหยังหลายหลายพี่น้องงาม งานฝีมือเขาถักด้วยมือระลึกสิบปีบ่นะเห็นบอกเขาเฮ็ดมาจากฝ้ายผ้าพวกนี้เขาเฮ็ดมาจากอันใดอันใดเขาก็สิมีบอกมีถักสีสันผ้าไหมพรมฉลงฉลองมีงานเอองานฝีมือ
สวยงามจริงๆ
งามอีหลีนี่ วัดเพิ่นพี่น้องวัด คือสิเป็นโรงเรียนวัดป้าว่านะ เป็นโรงเรียนวัด เป็นเมืองท่องเที่ยวล่ะพี่น้องหม้องนี้
Wunderschön.
ผู้คนก็สิมาพักผ่อนหย่อนใจ งามอีหลีป้าก็โอ้ย ติดอกติดใจ ขึ้นไปผู้เดียวเนาะพ่อใหญ่เราก็อยู่ข้างล่างล่ะ เราก็รออยู่แถวนี้ล่ะงามอีหลีพี่น้องเอ้ย จั่งใดป้าอำพรกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คนงามนำแน่จ้า บ๊ายบายพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ไหลมาเทมา เฮ็ดอันใดก็ขอให้ปังๆ มักหลายนี่นี่นี่
ผักขมเลยพี่น้อง ผักขมบ้านเฮา
โอ้ย
พู้นน่ะ โอ้ย
ผักขมเต
อยากเก็บไปล็วกแต่น้อบัดนี้
มไปเบิดเลย
แม่ล่ะ พู้นน่ะต้นบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย ผักขม ผักขม ป้าสิให้เบิ่ง
จะแม่นเพิ่นเอิ้นกำลังเบิ่งผักขมเนี่ยเบิ่งกระรอกแหม กระรอกมันก็หากินอยู่แถวนี้ล่ะนี่ ก็ถิ่นเพิ่นเนาะหากินหาอยู่แถวนี้มันก็มีเอ่อ ผลหมากรากไม้มีอาหงอาหารนี่เพิ่นก็สิหากินนำหมู่นี้ล่ะพี่น้อง อาศัยอยู่แถวนั้นล่ะเพิ่น <laughs> ผักขมพี่น้องเอ้ยป้าสอนเบิ่งแหน่ต้นแหมโอ้ย จะมาขึ้นอยู่ทางนี่เนาะเบิ่งแหน่กำลังงามแหมทางพุ่นคือสิหลายพุ่นฝั่งตรงกันข้าม โอ้ยอยากเด็ดเอามานำเด้เนาะเบิ่งแหน่ล่ะ
สวย อืม
อืม บรรยากาศธรรมชาติ
อำเภออะไรพวกนี้เขาสร้างมาสมัยนั้นนะ
สวยงามคักพี่น้อง ขากลับ
สวยงามเนาะ
ก็สิพ้อสะพงสะพานคือเก่า
สะพานอีกแล้วจ้า เห็นปะ เจอสะพานอีกแล้ว งามเนาะ ธรรมชาติสวยงาม แทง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  เห็นปะ สวยงามปะ จะเปิด รอเปิดสะพานนะพี่น้องนะ เห็นไหม จะเปิดสะพาน สวยงามปะ เนี่ยก็จะเปิดสะพาน เลือกข้ามไป อืม นะ อืม โอ้ยเบิ่งนกบินมา <laughs> ได้บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย จะแม่นเนาะ ป้าก็โชคดีอยู่ เห็นบ่ ไอ้แก นกมันสิฮู้นะว่าฝนสิตกอะนะ อ่าเห็นบ่ อ่า นี่ล่ะพี่น้อง กระโดด เห็นบ่ทางพูน เออพูน สุด บ่อยากถ่ายเห็นเรือ ปานใดนะบรรยากาศเทิงเรือพี่น้องจั่งซี้ล่ะ ครึ้มอากาศอ่า อากาศครึ้ม นี่ล่ะพี่น้อง สิลอดใต้สะพานแล้วจ้า อ่า